เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันเช่นเคย ในวันนี้ครับเราก็มาจัดอันดับกับ 20 อันดับเกม PC ยอดนิยมที่มีคนเล่นมากที่สุดในโลกประจำเดือนเมษายนนี้กันนะครับ ไปดูกันสักหน่อยครับว่าซัมเมอร์แบบนี้เนี่ยชาวโลกครับให้ความสนใจเกมไหน และก็เล่นเกมอะไรกันอยู่บ้าง และก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ขอคนละ1ไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะครับ อันดับที่ 20 Total War Warhammer 3 การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของมหาสงครามอันดุเดือดครับแบบจัดหนักกว่าที่เคยสำหรับเกมนี้ผสมหลายแนวเกมเอาไว้ในเกมเดียวกันครับทั้ง RTS ให้เราเนี่ย control unit นับพันหรือจะเป็นการบริหารจัดการทรัพยากรและการเล่นแบบเชิงกลยุทธ์แนว Turn-Based ครับสไตล์ Total War ภาพเนี่ยคงไม่ต้องพูดเยอะครับอย่างที่เห็นนี้เลยครับคือสวยงามอลังการงานสร้างมากๆโชว์ทหาร unit นับพันครับเข้าตะลุมบอนกันในฉากเดียวเน้นความคิดแก้ทางครับส่วนเอฟเฟกต์พลังการต่อสู้ของฮีโร่ต่างๆก็ถือว่าทำได้ดีน่าประทับใจใครที่ชอบสร้างกองทัพชอบอะไรที่เน้นยิ่งใหญ่หรือไปสัมผัสประสบการณ์สงครามแฟนตาซีแล้วก็ลองพิจารณาเกมนี้กันดูได้เลยครับ อันดับที่ 19 Battlefield 2042 กลับมาฮิตติดชาร์ตกันได้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับหลังจากหลุดไปยาวหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะสำหรับเกม Battlefield 2042 ครับเกม FPS ชื่อดังจากค่าย EA ตัวเกมมาด้วยกราฟิกที่อลังการงานสร้างแน่นอนครับแทบจะดีที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้ระบบการเล่นจัดเต็มเหมือนกับว่าเรานั้นกำลังอยู่ในสมรภูมิรบอันดุเดือดกันแบบเร้าใจสุดๆครับการันตีว่าตัวเกมนี้ครับคนออนไลน์เล่นเยอะแน่นอนนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองครับไปจัดกันดูได้เลยครับ อันดับที่ 18 Tekken 7 เข้าวินมาเป็นอันดับที่ 18 กันเลยนะครับถือว่ามาติดชาร์ตครั้งแรกครับสำหรับ Tekken 7 นะเกมต่อสู้ระดับตำนานครับใครที่ชอบเกมแนว fighter นะถือว่าไม่ควรพลาดสำหรับเกมนี้แถมตอนนี้ครับลดราคาแรงมากๆลดแหลกเหมือนแจกฟรีเลยก็ว่าได้ตอนรับภาคใหม่ครับอย่างที่ว่าการงานดีไม่แพ้กันเลยด้วยตัวละครที่มีหลายประเภทการเล่นก็ต้องอาศัยฝีมือคนเล่นเองกราฟิกที่ดูสมจริงเร้าใจคอเกมแนวต่อสู้เนี่ยถือว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ อันดับที่ 17 Elden Ring รักษาตำแหน่งเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นจริงๆนะในเดือนนี้ครับกับอีกหนึ่งสุดยอดเกมแห่งยุคเลยก็ว่าได้เกมที่ว่ากันว่าเล่นยากเสียเหลือเกินนะใครที่เคยเล่นนั้นก็คงจะรู้กันดีแน่นอนละครับโดยกราฟิกที่สวยงามและความเป็นแฟนตาซีที่ใส่กันมาแบบเต็มๆทำให้เกมนี้ครองใจใครหลายๆคนครับแม้ว่าออกมาพักหนึ่งแล้วก็ตามที่อีกเรื่องหนึ่งครับคือ map นั้นเป็นแบบ Open World กว้างสุดลูกหูลูกตามาพร้อมกับ monster และก็บอสที่สามารถปลิดชีพเราได้ทุกเมื่อนับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมคุณภาพ Triple A ครับที่ควรค่าแก่การเล่นมากๆครับ อันดับที่ 16 Overwatch หลังจากที่เดือนก่อนหน้านะอุตส่าห์ขยับขึ้นไปหลังตำแหน่งที่ 12 ได้แล้วเชียวครับแต่ในเดือนนี้ก็เซลงมากันอีกรอบกลับมาอยู่ที่ 16 อีกจนได้นี่คือเกม FPS ที่ผสมผสานเข้ากับเกม MOBA เข้าไว้ด้วยกันผู้เล่นจะเลือก1ตัวละครครับออกมาต่อสู้ในรูปแบบทีมโดยจะไม่ได้วัดการที่ใครสังหารกันเยอะสุดเท่านั้นนะแต่จะวัดแพ้ชนะกันที่จุดประสงค์ของแต่ละด่านนั่นเองซึ่งด่านหรือโหมดเนี่ยมีให้เลือกเยอะจริงๆครับแถมทุกเกมนี้เปิดให้บริการเล่นกันแบบฟรีๆด้วยและถือว่าคนที่จะเล่นเกมนี้ได้เก่งครับต้องอาศัยฝีมือและก็ทักษะในการเข้าใจเกมอยู่พอตัวกันเลยทีเดียวล่ะครับ อันดับที่ 15 Roblox ในที่สุดพลังแห่งมวลมหาประชาชนนะชาวเกมเมอร์ทั้งเด็กเล็กเด็กโตครับก็ไม่สามารถที่จะป้องกันแชมป์ในเดือนเมษายนนี้เอาไว้ได้นะเรียกได้ว่าหล่นลงมาแรงกันเลยทีเดียวครับจากเบอร์1ครับร่วงมาเป็นที่15กันไปเลยไม่รู้ว่าเกมอะไรนะมาล้มแชมป์ในเดือนนี้ไปได้ใครที่เคยเล่น Roblox ครับบอกได้เลยว่าไม่เหงาแน่นอนเพราะว่าคนเล่นกันเพียบเล่นเยอะจริงๆคือเป็นเกมที่เล่นฟรีครับเล่นสนุกแถมเนื้อหาคอนเทนต์โหมดเยอะมากมายจริงๆและแต่ละอันนั้นทั้งสนุกและก็เล่นเพลินได้ทั้งวันละครับ อันดับที่ 14 PUBG เข้ามาเป็นอันดับที่ 14 ครับถือว่าอันดับหล่นลงมาเล็กน้อยนะเดือนที่แล้วครับทำเอาไว้ที่อันดับ 13 สำหรับเกมขวัญใจมหาชนที่เปิดมานานหลายปีอย่างเกม PUBG นั่นเองครับล่าสุดมีการอัปเดตนะ patch ปรับสมดุลครั้งใหญ่ครับให้ตัวเกมนั้นมีความสนุกเล่นมันมากกว่าเดิมเช่นใน rank mode ครับที่มีการเพิ่มอัตราการ drop ของอาวุธอย่างอาวุธของ AR DMR แล้วก็ SR ครับรวมไปถึงกล้อง scope แล้วก็เกราะอื่นๆนะการันตีว่า rank mode ซีซั่นที่ 23 นี้ว่าเดือดแน่ไม่แพ้อากาศร้อนๆในช่วงนี้แน่นอนละครับ อันดับที่ 13 Resident Evil 4 Remake เข้ามาติดชาร์ตเป็นครั้งแรกครับในเดือนเมษายนนี้เลยครับสำหรับ Resident Evil 4 Remake นั่นเอง ถือว่าเป็นเกมที่มาแรงและหลายคนนั้นเทคะแนนครับว่าคุ้มค่าแก่การเล่นมากๆอีกหนึ่งเกมในเวลานี้นะ เกมเขาเนี่ยยกระดับขึ้นจากต้นฉบับทุกอย่างนะ ทั้งกราฟิกที่สวยงามมากขึ้นกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัดทำให้เพิ่มอรรถรสในการเล่นได้ดี ระบบการต่อสู้เนื้อเรื่องที่เป็นจุดขายก็ยังคงสนุกไม่เป็นสองรองใครครับสำหรับเกมนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเกมคุณภาพนะที่ต้องหามาเล่นให้ได้ละครับ อันดับที่ 12 Hogwarts Legacy ในเดือนที่ผ่านมาครับกระแสของเกมนี้ก็ยังคงแรงอยู่นะ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นเกมฟรีครับ แถมราคาเนี่ยก็ไม่ใช่ถูกๆด้วย ด้วยความที่งานคุณภาพและก็กราฟิกที่เวอร์วังอลังการ คงไม่มีเกมเมอร์คนไหนที่ไม่รู้จัก Hogwarts Legacy แน่นอนละครับ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ ด้วยความที่ตัวเกมมาแบบเปิดกว้างแบบ Open World นะ จากจักรวาลของหนังดังอย่าง Harry Potter ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแฟนหนังแฟนเกมนะครับรอคอยเกมนี้กันมานานมากๆ ซึ่งอันดับก็หล่นมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับประจำเดือนเมษายนนี้ อันดับที่ 11 Valorant หลังจากครองอันดับที่ 9 ในเดือนที่ผ่านมาครับ เดือนนี้อันดับหล่นลงมาเล็กน้อยนะทำให้ Valorant ครับเข้ามาเป็นอันดับที่ 11 กันเลยทีเดียว ซึ่งในเดือนที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างเงียบพอสมควรครับ หลังจากปล่อย episode ที่ 6 ออกไปครับ ทั้งแผนที่และก็ skin ปืนชุดใหม่ เกมนี้เป็นเกมที่ใช้ความสเปคต่ำมากๆครับ แต่ว่าความสนุกนั้นโคตรจะดีครับ ตามหาเกมแบบแนวยิงนะ เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆแล้วก็เป็นเกมฟรีด้วย เกมนี้การันตีคนเล่นเยอะ และก็สนุกไม่แพ้กันครับ อันดับที่ 10 Apex Legends หลังจากหลุดขอบจักรวาลไปเสียหลายเดือนครับ ล่าสุดก็กำลังค่อยๆทะยานกลับเข้ามานะ โดยในรอบนี้ก็รั้งตำแหน่งที่ 10 ของชาร์ตเอาไว้ได้อย่างสำเร็จครับ นี่เกม action shooting บวกกับเอาชีวิตรอดสไตล์ Battle Royale ครับ ที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน โดยล่าสุดนั้นมีการอัปเดตอีเวนต์ชุดใหญ่ครับ ต้อนรับซัมเมอร์รวมไปถึงโหมดการเล่นเข้ามาใหม่ แม้ว่าเวอร์ชันมือถือนั้นมีแววจะไม่ได้ไปต่อครับ แต่ว่าเวอร์ชัน PC คนยังเล่นกันเยอะอยู่ที่สุดอีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ อันดับที่ 9 Lost Ark หลังจากกลับมาทวงพื้นที่ความยิ่งใหญ่ในเดือนที่แล้วนะ แต่ทว่าในเดือนนี้ครับ อันดับกลับหล่นลงมารัวๆอีกเช่นเคย กับสุดยอดเกมเก็บเวล MMORPG ครับ ที่สาวกเกมเมอร์ชาวไทยอยากให้เปิดเซิร์ฟ SEA กันได้เสียทีนะ ในเดือนเมษายนนี้ครับ อันดับร่วงมาเป็นที่ 9 แต่ว่าอันดับนั้นก็ยังคงเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่ ซึ่งเกมนี้เน้นลุยแหลกตั้งตี้สา skill ครับ เน้นความเวอร์วังอลังการงานสร้าง มาพร้อมกับคลาสอาชีพที่มีเยอะจริงๆนะ ไม่รู้ว่าจะเยอะไปไหนครับกว่า 20 คลาส ทั้งคลาสปืน จอมเวท นักรบต่างๆ และแต่ละคลาสนั้นการันตีว่าทรงพลังและมีจุดเด่นเฉพาะตัว ถือว่าเป็นเกมที่อยากให้เปิดเซิร์ฟฝั่ง SEA ครับลุ้นทุกเดือนนะ แต่ว่าข่าวนั้นก็ยังคงไร้วี่แววกันละครับ อันดับที่ 8 GTA 5 หลังจากอันดับพุ่งทะยานมาแรงกันแบบสุดๆในเดือนที่ผ่านมาครับ ตบเกมอื่นร่วงกันเป็นแผงนะ ในเดือนเมษายนนี้ครับ GTA 5 เนี่ยก็ถือว่าอันดับหล่นลงมาครับ จากที่ 5 มาเป็นที่ 8 ครับ แม้ว่าภาคนี้จะเปิดมายาวนานเป็น 10 ปีได้แล้วนะ แต่ก็ยังคงฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองครับ เป็นเกมที่มีอะไรให้เล่นเยอะจริงๆ และก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าเกมนี้เล่นกันยังไงครับ เพราะเชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปนี้กันอยู่เนี่ยเคยเล่น GTA กันมาหมดแล้วล่ะครับ อันดับที่ 7 League of Legends ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เปิดมานานครับ แล้วก็มีการอัปเดตพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ปล่อย patch ออกมาใหม่นะ อัปเดตแชมเปี้ยนใหม่เพิ่มเข้ามาครับ แต่ด้วยกระแสการแข่งขันของเกมในยุคใหม่นี้ เดือนนี้ทำให้ LOL นั้นอันดับก็ยังไม่สู้ดีเท่าไหร่นัก ล่าสุดครับหล่นจากที่ 4 มารั้งตำแหน่งเบอร์ 7 ของชาร์ตนั่นเอง แต่ไม่ว่าอย่างไรครับ League of Legends ก็จะถือว่าเป็นเกมที่มีคนเล่นเยอะ แล้วก็เป็นเกมที่เปิดให้บริการกันฟรีๆด้วย คนเล่นเยอะไม่พอนะ เกรียนก็ถือว่าเยอะไม่แพ้นะครับ แต่จุดนี้ผมว่าก็มีกันทุกเกมนะครับ เป็นสีสันของเกมออนไลน์ เล่นเกมให้สนุกจะดีกว่านะครับ อันดับที่ 6 NARAKA: BLADEPOINT เกาะติดชาร์ตกันแบบยาวๆครับ เรียกได้ว่าเอาลงยากจริงๆนะ ทั้งการอัปเดตที่เข้ามาใหม่เสมอแบบเดือนชนเดือนอย่างเกม NARAKA: BLADEPOINT ครับ ซึ่งตัวเกมเขาขยันอัปเดตคอนเทนต์ลูกเล่นมาใหม่เพียบนะ ในเดือนเมษายนนี้ครับ ถือว่าทำอันดับขยับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะ จากของเดิมที่ 8 ครับ มารั้งตำแหน่งที่ 6 ของชาร์ตเอาไว้ได้สำเร็จ ด้วยกราฟิกที่ Next Gen ตัวละครสวยเซ็กซี่หล่อเท่ไม่แพ้ใคร เกมนี้เน้น skill play ทักษะของคนเล่นเองครับ การต่อ combo ต่างๆ หาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวในใต้หล้าเท่านั้น ใครที่ชอบธีมจอมยุทธกำลังภายในแล้วก็ที่จัดเต็มวิชาอาคมกระบวนท่าต่างๆครับ เกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้ครับ อันดับที่ 5 Albion Online นี่คือเกม MMORPG ครับที่ผสมผสานการเล่นหลายแนวเข้าไว้ในเกมเดียวกัน จุดเด่นมีครบเลยทุกแบบครับ ทั้ง map ที่กว้างแบบ Open World ตัวละครที่ใช้อาวุธได้ทุกสายการเล่น หรือจะเป็นสาย craft ของสร้างบ้านสายพ่อค้าครับ เน้นขายไอเทมก็สามารถทำได้ นอกจากนี้ครับยังเอาใจสาย PK เน้น PVP นะ เน้นการปล้นไม่เน้นการฟาร์มครับ ซึ่งตัวเกมนี้เปิดเซิร์ฟ 4 กันแล้วนะ คนแห่ไปเล่นกันเพียบ หากิลคนไทยได้ไม่ยากเลย และต้องบอกเลยว่าอยากได้เกมเก็บเวลออนไลน์คนเล่นเยอะๆ ระบบดีๆเนี่ยต้องลอง Albion เท่านั้นครับ แนะนำไปลองกันดูนะอ๋ออย่าลืมนะครับ ไปชวนเพื่อนมาเยอะๆนะ สนุกกว่ามากๆ เล่นคนเดียวเนี่ยอาจจะมีหัวร้อนก็เป็นได้ครับ อันดับที่ 4 Dota 2 หลังจากทำอันดับที่ 10 ในเดือนที่แล้วครับ แต่ทว่าในเดือนเมษายนนี้อันดับก็ทะยานขึ้นมาเป็นที่ 4 ประจำเดือนกันจนได้ครับสำหรับเกม Dota 2 เกม MOBA ยอดนิยม 5v5 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่เข้ามาเกาะติดชาร์ตกันแทบทุกเดือนอยู่แล้วนะ เกมนี้ก็อย่างที่รู้นะครับว่าไม่เหมาะกับคนที่หัวใจอ่อนแอหรือใจเสาะครับ โดนคิว 2-3 ทีก็ออกนะ อย่าไปหาเล่นครับ อันดับก็ถือว่าขึ้นขึ้นลงลงบ่อยมากๆนะสำหรับ Dota 2 ซึ่งตัวเกมของเขานั้นถือว่าเปิดให้เล่นฟรีเน้นฟรีจริงๆครับ เพราะว่าฮีโร่กว่า100ตัวเนี่ยเล่นฟรีหมดแบบไม่มีกักด้วย งานกราฟิกสวยงามครับ การันตีคนเล่นเยอะไม่เบื่อไม่เหงา และก็หัวร้อนแน่นอนครับ อันดับที่ 3 Call of Duty Warzone เป็นที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆนะ แล้วก็เป็นเกมที่ใครหลายคนนั้นคงจะอยากเล่นกันมากๆครับสำหรับ Call of Duty Warzone ครับ หลังจากเดือนก่อนหน้านี้ล้างตำแหน่งที่ 2 ของชานะ และเคยทำตำแหน่งได้สูงสุดถึงตำแหน่งที่ 1 แชมเปี้ยนกันไปแล้ว ด้วยความที่เป็นเกมฟรีครับ ที่ระบบจัดเต็มกราฟิกสวยอลังการงานสร้างทำให้คนเนี่ยเล่นกันเยอะจริงๆครับ ระบบภายในเกมนั้นก็ถือว่าไม่ยุ่งยาก คนที่เคยเล่นเกมแนวแบบยิงปืน shooter FPS แล้วก็เล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆครับ เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นนะ ไปลองกันดูได้ แต่ขอเตือนไว้ก่อนครับ สเปคคอมเนี่ยต้องแรงนิดนึงนะครับสำหรับเกมนี้ อันดับที่ 2 Counter Strike สุดยอดเกม FPS ต้นตำรับครับ ยิงแหลกแจกกระสุนให้กับเพื่อนๆแห่งวงการเกมต้องยกให้กับ Counter กันเลยครับ แววๆมาว่าจะมีภาค 2 กันด้วยนะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆครับสำหรับแฟนเกมแนว FPS สำหรับ Counter เดือนที่แล้วนั้นทำอันดับเอาไว้ได้ที่ 3 นะ กลับมาทวงตำแหน่งรองแชมป์เอาไว้ได้สำเร็จครับ ซึ่งก็ยังไม่ดีพอที่จะเอาที่ 1 คืนได้นะใครที่ยังไม่เคยลองเกมนี้ครับถือว่าพลาดมากๆการันตีว่าคนเล่นกันเยอะทั้งวันทั้งคืนแน่นอน ระบบการเล่นนั้นก็เอาง่ายๆครับ เป็นแบบ 5v5 มุมมอง FPS ครับ แบ่งทีมรุกแล้วก็ทีมตั้งรับ เป็นเกมฟรีครับ คอมไม่แรงก็สามารถเล่นกันได้ น้องๆคนไหนประกอบคอมมาใหม่นะ ลองเกมระดับนี้แน่นอนการันตีว่าสนุกเร้าใจบันเทิงละครับ อันดับที่ 1 Minecraft หลังจากเสียแชมป์ไปนานหลายเดือนนะ ในที่สุดครับเดือนเมษายนนี้ครับก็สามารถกลับมาทวงพื้นที่ตำแหน่งแชมป์กันได้อย่างยิ่งใหญ่จริงๆนะสำหรับเกมขวัญใจมหาชน ขวัญใจทุกๆคนครับอย่างเกม Minecraft ขึ้นมารวดเดียวครับจากที่ 6 มาเป็นที่ 1 กันเลย โดยล่าสุดนั้นเปิดตัวเกมภาคใหม่อย่าง Minecraft Legends กันไปสดๆร้อนๆครับกระแสคนเล่นนั้นถือว่าดีงามครับเพราะว่าคนแห่กันไปลองกันเยอะมากๆทำให้ยอดคนเล่นนั้นถล่มทลายครับซึ่งสำหรับภาค Legend นะครับกราฟิกนั้นยังคงเป็นแบบเหลี่ยมๆคล้ายๆเดิมครับแต่จะมีการปรับปรุงให้ดูทันสมัยและก็แสงเงาที่ดูดีมากกว่าเดิม เรื่องของระบบการเล่นนั้นเป็นแบบ Open World ครับวางแผนการรบรวบรวมสร้างกองทัพถือว่าค่อนข้างสนุกไปอีกแบบนะเดือนหน้าต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่าสำหรับ Minecraft นั้นจะสามารถป้องกันรักษาแชมป์เอาไว้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับทั้งหมด 20 เกม PC ยอดนิยมประจำเดือนนี้กันนะครับใครเป็นแฟนคลับของเกมไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับและถ้าไงชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะกดติดตามเอาไว้แล้วกันครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ